สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเข้าครัวกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู วันนี้มาแปลกๆครับกะเพราตับ ปลาหมึก กากหมูนะครับ กากหมูที่เราทอดมาแล้วครับส่วนประกอบก็มีตับ ไก่ปลาหมึก มีกากหมูนะครับ แล้วก็มีถั่ว ก็มีพริกกระเทียมนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใบกะเพรามาลงมือทำกันเลยตั้งกระทะกันเลยครับ เอาพริกใส่ กระเทียมใส่เอาตับใส่เข้าไป ปลาหมึก ใส่เข้าไปครับถั่วใส่เข้าไปครับถั่วใส่น้ำตาลเข้าไปครับผงชูรสมันหอยใส่เข้าไปกากหมูเราใส่เข้าไป กากหมู ใส่เข้าไป ใส่กะเพราใส่เข้าไปเลยครับเติมน้ำปลาไป ผัดกะเพรารวมมิตร ตับไก่ ปลาหมึก กากหมูนะครับ พร้อมเสิร์ฟสวัสดีครับวันนี้เรา พามาเข้าครัวกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู แปลกๆครับกะเพรา ตับ ปลาหมึก กากหมูนะครับ กากหมูที่เรา ทอดมาเลยครับนี่ แล้วก็ส่วนประกอบ ก็มีตับ ไก่ ปลาหมึก มี กากหมูนะครับแล้วก็มีถั่ว ก็มีพริกกระเทียมนะครับเราเตรียมไว้แล้วครับ แล้วก็ใบกะเพรา นะครับตอนนี้เราก็ จะมาลงมือทำกันเลย มาค้างกระทะกันแล้วครับ ค้างกระทะกันแล้วก็เอาพริกใส่ พริก กระเทียมใส่ ตาม คั่วให้มัน หอมๆ คั่วให้มันหอมๆสักหน่อยแล้วก็ ตับใส่เข้าไป กะเพราตับ ปลาหมึก นาง กากหมู เราไม่เอาหมูสดนะครับเราเอากากหมู คั่ว ตับมันสุกสักหน่อย ปลาหมึก ใส่เข้าไปครับ ตับกับปลาหมึกมันสุกเลยครับแล้วก็ถั่วใส่ลงไปครับ ถั่วใส่ ตามเข้าไปครับ ชูรส น้ำมันหอยใส่เข้าไป กากหมูตามเข้าไปครับ กากหมู ขาดไม่ได้เลยครับใบกะเพราครับ ใส่เข้าไป ใบกะเพราใส่เข้าไปเลยครับ ปรุงรสสักหน่อย เพิ่มน้ำปลาเข้าไปครับ สีสันน่ากินครับ กากหมูก็เริ่มออก ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพรารวมมิตร ตับไก่ ปลาหมึก กากหมูนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ